ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาพาดูสกินปืนนะครับ ของผมทั้งหมด ไม่แน่ใจว่ามีเยอะหรือเปล่า แค่ให้ดูแค่ถาวรนะครับ นี่ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ มีแค่นี้ เอ เค สกา เอ็ก เอ็ม แปด เอ เอ็น เอ ยู จี ครับ แล้วก็ เอส เค เอส เอ็ม พี สี่สิบ ตองยาว กระทะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรนะครับ ผมเรียกว่ามีดอิโต้ด้วยกัน ไม้เบสบอล คาตานะ แล้วก็เขียวนะครับ แล้วก็สกินระเบิดนะครับ สกินไอซ์ฟอร์ อันนี้ไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีสกินปืนอะไรที่ทุกคนชอบที่สุดก็อย่าลืม บอกมาทางคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ